ถูกเปิดเผยอย่างช้าๆท่ามกลางหมอกขาวและเสียงเพรียกที่ยังดังวังเวงอยู่ในหูไม่หยุดตั้งแต่คืนแรกจนถึงตอนนี้ หลังจากกลับจากหมู่บ้านของหมอจันทร์พวกเขาทั้งสองก็ไม่พูดอะไรกันอีกเลยตลอดทางเดิน ป่าที่เคยสว่างด้วยแสงอาทิตย์ในยามเช้า กลับมีเงาไม้หนาทึบปกคลุมราวกับเมฆดำถาโถมมาเกาะอยู่เหนือยอดไม้ ใบไม้ไม่ไหวเอ็น ลมก็หยุดพัด ราวกับป่ากำลังกลั้นลมหายใจในความเงียบที่อึดอัด พรานเม้งเดินตามหลังพรานอ้วนด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เขาไม่ได้กลัวป่า ไม่ได้กลัวเสือ แต่สิ่งที่กำลังกล้ำกลายเข้ามาในจิตใจเขากลับเป็นความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เหมือนเคยเดินเส้นทางนี้มาก่อน ทั้งที่เขาแน่ใจว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาเข้าป่าผืนนี้ เมื่อกลับถึงแคมป์ พวกเขาพบว่าร่องรอยของการตั้งแคมป์เมื่อคืนหายไปเกือบหมด กองไฟกลายเป็นเพียงเศษเถ้าสีดำ อาหารแห้งที่เก็บไว้ถูกรื้อกระจัดกระจายเหมือนมีใครมาเปิดหาอะไรบางอย่าง และที่พื้นใกล้เปลนอนของคุณภพ ปรากฏรอยเล็กขนาดใหญ่ขุดลึกไปในดินยาวหลายเมตร รอยเหล่านั้นไม่ได้เหมือนรอยตีนเสือธรรมดา